สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา10 บาทแบบหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2539 นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ โลหะที่นำมาผลิตเหรียญนะครับ ด้านนอกนะครับ ที่เป็นสีเงินนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกนะครับ เป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับคิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดง 75% นิกเกิล 25% ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ที่เป็นสีทองเหลืองทั้งหมดนะครับ เป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ เห็นไหมครับ ขอบเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้ด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระปางวัดอรุณราชวรารามนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่าวัดอรุณนะครับ หรือวัดแจ้งนะครับ ก็เป็นวัดโบราณนะครับ สร้างในสมัยอยุธยานะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญ10 บาทแบบหมุนเวียนปีพ.ศ. 2539 เหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผมได้มาจากพ่อค้าแม่ค้านะครับ ได้สตังค์ทอนมาครับ จึงได้นำมารีวิวให้ความรู้นะครับ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2539 นั้น มี2แบบนะครับ แบบหมุนเวียนนะครับ แบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมก็คือแบบหมุนเวียนนะครับ แล้วก็จะมีแบบ ที่ระลึกนะครับ ก็คือรุ่นกาญจนาภิเษกนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็มาพูดถึงเหรียญแบบหมุนเวียนก่อนนะครับ เหรียญปีพ.ศ. นี้นะครับจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 17,086,000 เหรียญนะครับ ก็หายากกว่า รุ่นกาญจนาภิเษกนะครับ ในปีพ.ศ. เดียวกันนะครับ เหรียญปีพ.ศ. นี้นะครับ ถ้าถามว่าณปัจจุบันนี้ขายได้ไหมนะครับ ผมจะตอบแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นั้นนะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมนั้นประกาศรับซื้อหรือว่าตามหาเลยนะครับ เพราะว่า ถึงแม้จะหายาก หน่อยๆอยู่นะครับ แต่ก็ ยังพอหาได้อยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญที่ติดอันดับ1ใน 10 ผลิตน้อยหายากในเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้ติด1 ใน 10นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนั้น สะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานะครับ เหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับ ปีพศ 2539 นะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับก็สามารถ หามาเก็บสะสมได้นะครับ ในระบบหมุนเวียนก็ยังพอหาได้อยู่นะครับณปัจจุบันนะครับ แต่อนาคตต่อไปข้างหน้านั้นผมเชื่อว่าหายากแน่นอนนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆ เวลาไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าได้สตังค์ทอนมาเป็นเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับ ก็สังเกตที่ปีพศหน่อยนะครับ ถ้าเป็นปีพศ 2539 นั้น ก็สะสมไว้ได้เหมือนกันนะครับ